สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2566 นะคะ มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเป็นจำนวนทั้งสิ้น 10,058,399 ราย ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ สามารถยื่นขออุทธรณ์ได้ 2 ช่องทางนะคะ คือทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือเว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาได้ทุกวัน 2. ยื่นขออุทธรณ์ผ่านหน่วยงานทั้ง 7 หน่วยงานที่อยู่ใกล้บ้าน ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานการคลังทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ ตอนนี้มีผู้ยื่นขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการแล้วจำนวนทั้งสิ้น 1,063,184 ราย ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่ได้ยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว จะต้องดำเนินการขอตรวจสอบและแก้ไขข้อมูล โดยจะต้องติดต่อหน่วยงาน ตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยตนเอง เพื่อขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูล โดยผู้ยื่นอุทธรณ์จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 โดยกระทรวงการคลังจะประมวลผลการอุทธรณ์ครั้งนี้ให้ใหม่นะคะ และสิทธิที่เราจะได้รับในบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้คือ 1. วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือน 2. วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน 3. วงเงินค่าเดินทาง ระบบขนส่งสาธารณะจำนวน 750 บาทต่อคนต่อเดือน 4. มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีผู้ใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนด ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้รับภาระจ่ายค่าไฟฟ้าทั้งหมดเอง 5. มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีที่ผู้ใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท ผู้ถือบัตรยังคงได้รับสิทธิการสนับสนุนในวงเงิน 100 บาท แต่จะต้องชำระส่วนที่เกิน 100 บาทด้วยตนเอง แต่หากผู้ถือบัตรที่ได้รับ สิทธิ์มีการใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้รับภาระจ่ายค่าน้ำประปาเอง ผู้ถือบัตรที่ผ่านการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ให้ไปลงทะเบียนผ่านทางหน่วยงานผู้ให้บริการทั้ง 5 แห่ง ดังนี้ 1. สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง 2. สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 3. กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ 4. สำนักงานการประปานครหลวง 5. สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค หากมีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เพิ่มเติม เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบในคลิปต่อไปนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ